มาแล้วครับสวัสดีตอนเช้าครัวลุงเด่น Family ครับ ผู้จัดการส่วนตัวเพิ่งไปทำธุระส่วนตัว มานะ วันนี้เรานอนกันที่อุทยานที่หาดสวนสนนะครับคืนนี้เราเหมาลานของกรมอุทยานครับ ไม่มีใครมานอนกับเราสักคนมีแต่พนักงานต้อนรับสัก 4-5 ตัวนะก็มาต้อนรับเรา นี่ อากาศดีมากครับไม่ร้อนแต่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวช่วงนี้นะเป็นช่วง มรสุมของคนที่นี่เขาบอกนะก็เลยแบบ นอนสบายมากอ่ะมีไฟฟ้าให้ใช้นะครับแล้วก็นอนจอดเปิดแอร์เย็นๆ ตอนข้างหน้านี่ก็คือชายหาดทะเลเลยครับ นี่เห็นไหม นี่เดี๋ยวแต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้ไม่มีนักท่องเที่ยว เขาก็ไม่มีที่ให้อาบน้ำครับน้ำมันแบบ น้ำเนี่ยห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนี่เองนะแต่ว่าไม่มีที่ให้อาบน้ำแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเราไปจอดที่ บิ๊กซีเลยนี่ไปสักกิโลหนึ่ง เขาทำห้องอาบน้ำห้องน้ำจ่าย10 บาทครับดีเลยแล้วก็ใกล้ๆกับตลาดเช้าหาดสวนสนที่หน้าเซเว่นนะ อาหารก็เยอะเราจะมาซื้ออาหารตั้งใจที่จะมานอนที่นี่เพื่อที่จะมากินอาหารทะเลที่นี่เท่านั้นนะครับ ที่หาดสวนสนว่าที่อาบน้ำตรงนั้นดีถ้าใครจะมาใครมีแคมปิ้งนะตามมาดูได้มันมีที่อาบน้ำเธอบอกว่า10 บาท
ใช่ค่ะ10 บาท
ห้องน้ำสะอาดมากเพิ่งทำใหม่
ห้องน้ำหญิงชายแยกแล้วก็ห้องน้ำอาบ2 ห้อง ห้อง ทำธุระส่วนตัว2 ห้อง
เดี๋ยวไปพาไปดูไปเลยไหมงั้นนะ
ไปเลย
ไปอาบน้ำนู่นเนาะไปโอเค เดี๋ยวผมเก็บรถเก็บสายไฟอะไรแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันครับพาไปอาบน้ำและอุทยานช่วงนี้ก็คือ ไม่มีนักท่องเที่ยวอ่ะเขาไม่ได้เปิดน้ำปกอาบน้ำที่นี่ไม่มีฝักบัวเหมือนที่อื่นอุทยานอื่นนะครับที่นี่เป็นถังโอ่งใหญ่ๆแล้วก็ให้เรา นอนอาบอันนี้ก็ เปิดแอร์เย็นๆสบายเลยแหละคืนนี้นะชาร์จแบตไว้เรียบร้อยแล้วด้วยครับก็เดี๋ยวเดินทางกันเลยครับออกมาแล้วครับ ที่ ค่า อุทยานเนี่ย100 บาทครับ มีคน2 คนแล้วก็มีรถ1 คันนะเขาก็คิด100 บาทแต่ว่าก็ใช้ไฟฟ้าได้ครับมีไฟฟ้าให้แต่วันนี้ไม่มีห้องอาบน้ำ แต่ว่ามีห้องน้ำให้แต่ว่าไม่มี น้ำอ่ะไม่มีน้ำอาบ โอ้อะไรร่วงเต็มเลยเนี่ยลูกอะไรเนาะนี่เลยจากกรมอุทยานนี่ไปหน่อยหนึ่งมันมีห้องน้ำเปิดใหม่ ผมว่าดีนะ จริงๆถ้าไม่ได้ติดแบบมีไฟฟ้า ตัวนี้ดี ที่จอดรถก็กว้างครับดูบรรยากาศตอนเช้าก่อน ตอนนี้เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่ว่าทำไมช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยเขาบอกบางวันมันเป็นมรสุมบางวันฝนมันตกครับคนก็เลยไม่ค่อยมากันแต่ว่าถือว่าเราโชคดี ที่ไม่เจอฝน เจอแต่อากาศดีเลย เนี่ยตอนเช้ามาฟังเสียงคลื่นฟังเสียงนกครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำกันก่อนอยู่ ในบิ๊กซีครับอาบน้ำที่บิ๊กซีนะวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดู อากาศดีดีครับ หาดสวนสนจังหวัดระยองนะครับ คือ อีกเหตุผลหนึ่งอีกนี่อะไรเนี่ย วันนี้ก็จะมีที่อาบน้ำเนาะเนี่ย นี่อีกหน่อยก็จะอาบน้ำตรงนี้ได้ครับเนี่ยใครมาเล่นน้ำเนี่ยโอ้มีห้องน้ำอาบน้ำอาบท่าทางนี้ได้หมดเลย วันหลังมานอนตรงนี้ก็ยังได้เลยครับ นะ แล้วสายแคมปิ้งหรือกางเต็นท์สามารถมาจอดนอนได้หรือว่ามาไปนอนที่อุทยานได้นะครับ แถวนี้คุณ คนกำลังลากอวนนี่นั่นแหละ โอ้ ถึงแล้วครับนี่ ตลาดเช้า ตรงนี้อาหารทะเลแบบถ้าเป็นช่วงที่แบบ อากาศดีๆนะครับอาหารซีฟู้ดถูกมากครับนี่ เซเว่นนี่ก็สามารถมาจอดนอนได้นะถ้าไม่ติดเรื่องไฟฟ้านะครับ นี่แล้วก็ โอ้หน้ามรสุมจริงหรือเปล่ามีลองกองขายด้วยครับนี่ซีฟู้ดโอ้ อะไรไม่รู้เป็นเต็มเลยครับเนี่ย มีหอยนางรมมี เนี่ยของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จริงครับ แต่ก็น่าจะมีของฝากของอะไรเด็ดอยู่ที่เนี่ยต้องมาเช้าๆอย่างนี้แหละถ้ามาตลาดนี้ต้องมาเช้าๆหน่อยนะครับ7 โมง 6-7 โมงเนี่ย เริ่มแล้วเห็นไหม หมึกก็มีแมงดาทะเลหอยหวานหอยอะไรก็มีครับโอ้แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ บางทีนะคลื่นมันแรงเนาะเป็นมรสุมเนี่ยเขาก็แบบ ว่าอะไรอะ เรือเล็กอะไม่ควรออกจากฝั่งอะไรเงี้ย นะ โอ้โหเรือกำลังเข้ามามีอยู่ครับนะ เรือ เขาไปใส่กลางวันแล้วเขาไป เปิดเอาตอนเช้าไปเก็บเอาตอนเช้ามืดๆอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่เดี๋ยวเรือกำลังเข้าครับ นี่เลยจากหาดสวนสนมานิดนึงลองสังเกตดูนี่คือบิ๊กซี มินินะครับนี่นะ เราบังเอิญเรามาซื้อของเมื่อวานเราบังเอิญเห็นครับ นี่ สังเกต เลยมาประมาณ200 เมตรเองครับเป็นบิ๊กซี นะพอบิ๊กซีเสร็จ บิ๊กซีมินินี่ หลังบิ๊กซีนี่เลยจะเป็นห้องอาบน้ำ แล้วก็ห้องน้ำซึ่งทำใหม่ เมื่อวานผู้จัดการไป survey ดูแล้ว ก็คือหยอดเหรียญ10 บาทแต่ว่าอาบน้ำได้แล้วก็ ทำใหม่อ่ะ แถวพัทยาน่าจะมีแบบนี้เนาะถ้างั้นจะได้ไปจอดนอนแบบพัทยาอะไรเงี้ยนี่จอดนอนแล้วก็ห้องน้ำ หยอดเงี้ย10 บาทแต่ห้องน้ำใหม่ครับ ใหม่อาบน้ำได้10 บาท ขับธุระส่วนตัวอาบน้ำอาบท่าอะไรได้หมดเลย10 บาท ดีเลยเงี้ย นี่ ไปเลยเธอ อ่ะผู้จัดการไปดูดิห้องน้ำเขามันเป็นยังไงอ่ะ
อึ๊บ
ห้องน้ำห้องท่าใหม่นะ
ใหม่มาก ในห้องอาบน้ำ นี่ก็ห้องอาบน้ำน่าจะมีคนเข้าอยู่ลุงเด่น ห้องนี้น่าจะมีคนเข้าอยู่
มีไหมมีไหม
โอเคสะอาดมาก
เอาไปเดี๋ยวน้ำห้องน้ำสะอาดมากเพราะเป็นห้องน้ำใหม่ น้ำแรงดีมากเลยเนาะ
ดีมาก อาบน้ำนี่สะใจเลยอะ
น้ำแรงมากครับ
จวกจวกจวก
สดชื่นมาก นี่ใครมาได้อยู่หลังบิ๊กซีเลย มา อาบน้ำอาบท่ามาอะไรก็ได้ มีโต๊ะกินข้าวด้วยโอ้ข้างบิ๊กซีนี่มีปลั๊กไฟอีก
แคมปิ้งได้เลย
ไม่ได้หรอกโอ้จริงๆอ่ะโอ้มีแล้วมีปลั๊ก อุ้ยขอให้
เขาน่าจะให้ชาร์จแคมปิ้งลุงเด่น
มีปลั๊กเป็นแถวเลย
ใช่
ฝากขอบคุณบิ๊กซีนะครับว่าจริงๆถ้าบิ๊กซีทำอย่างนี้นะ มีที่เสียบปลั๊กไฟฟ้าแล้วก็ให้เช่าคนยอมเช่าอยู่แล้วล่ะคืนละ100 200แล้วก็ว่าไปยอมจ่ายครับเพราะมันติดทะเล
ค่ะ
นี่แล้วก็ทะเลก็อยู่ข้างหน้าเรานิดเดียวเห็นไหม
ตัวอย่างที่ดีเลยเนี่ยตัวอย่างแบบดีเลย
เนี่ยทะเลเนี่ยทะเลอยู่ข้างหน้านี่เองครับ ถ้าผมมีที่ติดทะเลนี่ผมก็จะทำลานแคมปิ้งนี้เหมือนกันเลย
อันนี้ก็ ลอยธุรกิจ
แต่รอชาติหน้าก่อน มีที่ติดทะเลนี่คงจะ ที่ติดน้ำโขงเนี่ยเคยฝันไว้ก็ยังได้เลย
อ่า
ก็ไม่แน่นะ
อ่า
ที่ติดทะเลนี่ก็ ไม่แน่แหละ
อ่าขอให้ความฝันเป็นจริง จะไม่มีสักวันสักวัน
แต่ว่า คง ไม่ได้มาอยู่บ้างนะทะเลไกลไปเนาะ ไกลไป ถึงมีก็คงไม่มีเวลามาหาแต่ว่าหาเงินแถวนี้ดีนะ
อ๋อนอกจากจะได้เมียใหม่เท่านั้นล่ะ เมียหาเมียริมเล
ไม่จำเป็นต้องเอาเมียใหม่เอาเมียคนที่สองนี้ได้ไหมล่ะ
เอา บอมันผิด คุณประยุทธ์เขาบอกว่า ใครมีสองมาบอกผม <laughs> กฎหมายก็ให้มีเมียเดียว
นี่เรือกำลังมาโอ้ปลาไม่ค่อยเยอะครับ จอดตรงนี้เลยอย่างนั้นนะว่าจะไปจอดหน้าเซเว่นเมื่อกี้ไปเห็นปลาด้วย
มีปูน้อยหนึ่ง
ไปดูหน่อยว่าเธอ มาดูหาดสวนสน ช่วงนี้แบบ เงียบกริบเลยอ่ะ นะมันมีเรื่องของมรสุมเรื่องของอะไรหลายๆอย่างครับปลาก็อาจจะไม่เยอะนะ แล้วผู้จัดการ ไปไหนละไปเธอ ดูเจ้านี้หน่อยมีปลาอะไรไม่รู้เนี่ย2 3 4 ตัวเดี๋ยว จริงๆเรามาที่เรากะมาซื้อของฝากนะ
มันจะมีไหมแต่ว่าคุณลุงนี่เขาขายของปลาถูกมากนะ
ซื้อของฝาก
เก็บขนอย่างเดียวเลย จะทอดจะย่างจะต้มส้ม ได้
โอ้
วันนี้มีแค่นี้เหรอคะ
เหลือในตู้อีกหน่อย
นั่นเป็นปลาทูเหรอครับปลาอะไรครับมัน
ปลามาที่กลาง ปลาที่ขนเกาะครับ
ปลาคนเกาะ
อ๋อ ต้มยำคล้ายๆกับต้มปลาทูเนี่ยเนาะ
ใช่ เนื้อมันจะไปค่ายก็ปลาลัง
ปลาลัง
อันนี้ปลาชนิดเดียวกันหมดเลยนี่ครับเนาะ
อย่างเดียวเลย
โลเท่าไหร่ครับอย่างนี้
100 เดียว
โลละ100
วันนี้เรือยังไม่เข้าหรือว่ายังอ๋อ
ยัง
อ๋อ
ยังไม่
โทรไปก็ยังไม่หลับ
ต่อไป
อ๋อนู่น
สงสัยกำลังทำงานอยู่
ยังเวลา
ครับ ช่วงนี้อาหารทะเลก็
อ๋อ
มรสุมเนาะ
มันจะมีดีกับปูตอนเนี้ย
ปู
ปูถูก
ป
อ๋ออยากกินูปูปูถูก
น่ะเข้ามาลำหนึ่งแล้วนุ่นกำลังเข้ามา
เธอ ต้มยำไหมเธอ
หนูเขาเวียนตักกระพุน
อ๋อนั้นจากกระพุน
ตาใสใสแจ๋วเลยปลา ต้มยำเนี่ยแหละต้มอะไรนั่นแหละเอาไปสัก
ประมาณกี่โมงเข้ามาคะตา
ก็ของลูกชายลุงก็นายวันเนี้ยก็นายเยอะอยู่8 โมงถึง9 โมง
โอ้เรามาเช้า
โอ้เขาขึ้นอ๋อเขาขึ้นอยู่เขาขึ้นช้า
อืม
รอไม่ไหวเนาะ
ได้
เอาปลานี่ไปเผาอร่อยไหมตา
อย่างอะทาเกลือป่นหน่อยอร่อย
อืมแล้ว
เอา
เดี๋ยวทาเกลือป่นบางๆอะทาแบบปลานิลเนี่ยนะ
ก็ห่อ เออห่อฟอยล์เธอไปเอาไป
หรือว่าอาจจะไปต้มยำก็แล้วแต่เนาะ
อืม
ได้
เอาสักสองตัวใหญ่นะครับ
เอาไปทำเมี่ยงปลาอย่าไปกินบ้านพ่อ
เอาตัวใหญ่ตัวนี้ไหม
วันนี้ได้
จ้ะ จุ๊บ
150
จ้า
ถ้าทำเมี่ยงปลาแจ๋วเลย
นะ นะทำเมี่ยงปลานะคล้ายๆเมี่ยงปลาทูเนาะเอาไปย่างห่อฟอยล์
มันจะออกไป เนื้อมันจะนะแบบปลาลัง
มันชื่อปลาอะไรนะครับนี่
เขาเรียกที่คนเกาะ
สีขนปลาสีขนเกาะ
ขนเกาะขนเกาะ ปลาขนเกาะ
จะใส่ตู้เย็นเราเลยตู้เย็นเตรียมไว้ standby รอนานแล้ว
ปลาขนเกาะ
ถ้าจะมาเที่ยวหาดสวนสนช่วงนี้ก็ให้มาสายๆหน่อยว่างั้นเถอะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เวลานี้นี่เต็มแล้วนะ แต่ช่วงนี้ก็อาจจะ
ปูถูกใช่ไหมคะ
ปูตัวเนี้ยจะเปลี่ยนบางเจ้านั่น
เป็น
เจ้าเนี่ยแพงหน่อย
ไม่ใช่ตรงนี้เองนะนี่
แต่ของเราก็มีอยู่เมื่อวานเราซื้อมาที่บางแสนก็ไข่เต็มท้องเต็มท้องนะ
เออ
2 4 6 7 8 5 0 150 บาทจ้า เดี๋ยวไปทำต้ม
เดี๋ยวดูแบน500ด้วย
เก็บไว้ทอนลูกค้า
ได้ใช่ไว้ค่อยทอนลูกค้า
หมด
หมด
จ้า ครับผม
850ครับ
จ้าขอบคุณครับ โอ้ปลาทรายไง
ปลาทรายเหรอ
ปลาทรายหรือโอ้
เยอะเลยนู่นอ่ะ
เยอะงี้เลยเหรอ
น้องเรือไปกงฝูงมันไง
ปลาทรายนี่เป็นปลาเห็ดโคนอะไรเดียวกันไหมครับแล้วแต่บางที่นะโอ้นี่กองงี้เลยเหรอเนี่ย
เรื่องเดียวกัน
อุ้ยตัวใหญ่มากปลาเห็ดโคนเหรอพี่เคนบอกว่าอร่อย
ทอดกระเทียมอร่อยเข้าร้านอาหารนี่แพงเลย
ทอดกระเทียมแกงปลา
แกงปลาเนี่ยแกงปลาปลาเห็ดโคน
เรือเข้าสายๆเหรอคะวันนี้
ก็เริ่มข่าวไปแล้วนี่ไง
เออ
ปลานี่ปลาทรายโลเท่าไหร่ครับนี่ โล150 บาท ต้มยำแกงป่าสุดยอดเลยทอดกระเทียมก็ ถ้าไปกินร้านอาหาร3 ตัว 4 ตัว150
ร้านอาหารแพง
แพง
ร้านอาหารแพง
เอาสักโลไหมครับ
แล้วจะได้มาเลยไหมครับ ต้องรอก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องเขาหมดแล้วก็มีแล้วก็มีอย่างนู้น
เอาไปดูเนี่ย
ซื้อแล้วไปจ้างเขาทำเลยแล้วใช้สถานอะไรอ่ะ
จ้ะ จ้ะ อ๋อนี่เหรอ
เนี่ยจ้ะ
อ๋อแช่น้ำแข็งไว้นี่นะ
นี่ไงโอ
เนี่ยปลาเห็ดโคนโอ้ตาใสเจ๋วเลย
้ใหม่ๆเลย
แต่มันต้องทำใหม่ๆต้องกินใหม่ๆนะถ้าเอาแช่ไปอะไรก็ไม่ค่อยจะ work ไปนี่เนาะต้องแบบกินวันนี้
จ้างเขาถอดไปเลยถอดเทียม
ทอดกระเทียมไปเลย
แกงป่าเลย
เดี๋ยวไปเดินดูกันไหม
เดี๋ยวเดินดูก่อนนะ คือถ้าพี่แค่เอาใส่ตู้เย็นไปอ่ะพี่ว่ามันก็อาจจะแบบ ถ้าใส่ตู้เย็นมันจะแบบ มันต้องทำไปอ่ะมันมีเกล็ดแล้วมันมีขี้ปลามันอาจจะทำให้ปลาเราเนี่ย โอ้ถูกจริงอ่ะเธอ ปูมาโล 150อ่ะ
150
เออ โอ้ปูมานี่250โอ้ตัวใหญ่นะเธอ
ที่นี่ถูกกว่า
เออ กิโล250ครับตัวไม่ได้เล็กมากนะ
ซื้อไป
เนี่ย
ฝ่ามือพอดี
ปูเป็นนะปูเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยดูเลยนะ
น่าจะเป็นปูเนื้อ
ตัวผู้ จ้า ไม่แพงนะลองเดินดูหน่อย
เดินเดินเดิน
จ้ะ เออ
ถึงจะของยังไม่เยอะแต่ก็ของถูกเนาะช่วงนี้เนาะ
ปลาอันนั้นอะไปแกงป่าสุดยอดเลยนะเนื้อ
นี่ไงลุงเด่น300เออ พอกัน
จ้ะ
ปลาหมึกแห้ง
โอ้กุ้งอะ ตัวใหญ่มากเลยอะเธอ
ปลาทอด
เออพอซื้อกินนะเนี่ย กุ้งอันนี้กิน3 ตัวอิ่มเลย บางอย่างช่วงนี้มันเป็นช่วงมรสุมครับเขาก็เอาเป็นกุ้งเลี้ยงมาขายด้วย
เออนี่ยิ่งใหญ่
โอ้นี่ 28อ่ะ โอ้
นี่ยิ่งใหญ่
โหนี่ใหญ่อ่ะ ตัวนี้ยิ่งไซส์แบบ
ต้องเดินดูก่อนต้องเดินดูก่อน
ไซส์ดีเลย 28 29 300นู่น300
น่ะหอยหมากกับหอยหวานไม่เหมือนกันหอยหมากมันจะลายเยอะกว่าหอยหวาน
200ไข่ครับ300หอยแครงนะ
เผื่อก็เดินมาด้านก้อนนี่ เดี๋ยวไหวอยู่ มาวันนู้นดิมันก็ลงอ่ะ
ปลาแดง
ก่อนแล้วมันจะต้องเคี่ยวอะไรเพิ่ง
ปูม้า
เพลง
เราไม่ได้แข็ง
คุณ
โอ้แมงกะพรุนเหรอ
แมงกะพรุนค่ะ มาดันแขก
กินกับหมูกระทะเธอ
ดันแขกค่ะถูกมาได้แน่นทางกาว่า
ถุง40 บาทเองเนี่ย กินกับหมูกระทะนี่ กรุบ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 เลย เมื่อกี้เห็นเขาอะไรมาขายแล้วมาดันดองเหรอเธอมา
อาจารย์
ดันเชื่อมเหรอ ของไม่ค่อยเยอะแต่ว่าก็เก็บบรรยากาศช่วงนี้ให้ชมครับนี่ ปูมา ช่วงนี้เน้นเป็นปูเนาะ ที่พัทยาไม่รู้จะถูกหรือเปล่าแต่ที่พัทยาเราเคยไปซื้อกิโล600
อืม
550 600เนี่ยปกติจะขายเต็มนี่เลยนะ ช่วงนี้ก็อย่างว่าครับ แต่พี่ก็ยังอยากกินนั่นอยู่นะเธอ ปลาเห็ดโคนอ่ะ นี่หอย
หอยตลับ
ดอง
หอยดอง
แมงกะพรุนครับโอ้ แมงกะพรุนจ้ะ โอ้ยนี่ไง หมึกกล้วยไข่
ปลา
โอ้
โฉมงามไหมไง
ปลาโฉมงามเหรอ โฉมงามจ้ะ ปลานี่แพงนะ180อ่ะ แกงส้มนี่
หมึกไข่
มาไหมคะ
ปูม้า
มาเป็นๆเลยจ้ายังไม่ได้ใส่น้ำค่ะพี่
อ๋อ
โลเท่าไหร่คะเนี่ย
กิโล25เลือกได้เลยค่ะแน่นๆเลยค่ะถ้าไซส์นู้นจะเป็นปูนิ่ม
ปูนิ่มไปผัดผงกะหรี่
ปูนิ่มกิโล120 บาท
แต่ปูนิ่มอร่อยนะเวลาแกะมาได้กินทั้งเนื้อได้กินทุกอย่างเลย
เอาอีกไหมแล้วโอ้ยหมึกตัวนี้
หมึกนี่ไง หมึกนี่ขายเท่า
โอ้เขียวอยู่ ตัวหนึ่ง
เนี่ยไปซาซิมิได้เลยเนี่ย
แล้วเราก็ไปวางไกลๆ
นี่โลเท่าไหร่คะหมึก
ยัง
อ๋อไม่ใช่นู่นเจ้าของเขาอยู่
ได้มาตัวเดียว <laughs> ออกเรือไปตั้งไกลได้มาตัวเดียว นี่คือโอ้ลงกองก็ถูกเลย
3 โล 100
ลงกองภาคตะวันออก นี่เติมน้ำละ ก็ไม่แพงนะ250แต่เมื่อวานเราซื้อ 350แต่
เนี่ยอยากได้ปูนิ่มด้วยปูนิ่มเอาไปนึ่งอ่ะกินได้หมดเลยแกะออกมา เนื้อ
โลเท่าไหร่ปูนิ่ม
ปูนิ่มเท่าไหร่นะคะพี่
120
มันอร่อยไหมมัน
อร่อยอร่อย
อร่อยค่ะไปผัดอันนี้อร่อยสุดละ
ปูนิ่มเนี่ยอร่อยสุดแล้วเธอ
หมึกเท่าไหร่ไม่รู้หมึกนี่ โลเท่าไหร่
ผัดอะไรมาละ โลเท่าไหร่ โลเท่าไหร่300
เอา ไม่กี่ขีดแล้วตัวนี้มันสดดีอะ3 ขีด90 บาท <laughs> เอา ใส่ถุงให้เลยเป็นอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปซาซิมิเลย ก็เอาไปซอยเป็นหมึกช็อตได้เลยนะครับ หมึกที่เอก ปูเรามีแล้วเมื่อวานไข่ด้วยเรายังไม่ได้กินเลย อันนี้
ใช้แล้วก็มาเก็บ
90 บาท3 ขีด โล300ตายังเขียวเงี้ยกินดิบได้เลยครับ ดูเม็ดสีมันดูเม็ดสีมันนะ ดูเม็ดสีมันนะ เลยนะ
ไข่ไหมพี่มีไข่บ้าง
หวานมากผมบอกให้ก่อนเลยวาซาบิใส่เข้าไปนี่
ถึงโลหรือยัง
ยัง มัน สะเงาะสะแงะแล้วไงปูเล็ก
ถ้ามีเป็นโล
หวานนะก็เลยกล้า
หวานนะหวานเจี๊ยบเลยนะ
เอาโลนึงเลย
อ่า นะ เมื่อวานซื้อเปลือกมันหนามากเลย เดี๋ยวเอาปูก่อน ปูนิ่มมาเธอ โอ้ยังได้เยอะได้เยอะ
มันเบาไหม
เพราะว่า สวิงไม่ใช่ตะเคียน
โอ้ใส่อีก2ตัวยังไม่ถึงเลย <laughs> เอาใส่มันเบาจริงนะ ได้ปลาหมึกเธอตัวนี้90 บาท เราเก็บตกครับ
โอ้โห 90 บาท
คุ้มนะ เออ ไปได้กินเดี๋ยวพี่จะตามพี่มาเดี๋ยวไปด้วยกันดีกว่า มาดันขายยังไงครับมาดัน
มะดัน
มาดันแช่อิ่มค่ะถุงละ20 บาทค่ะ
ใช่ไหม
มันเป็นยังไงนะครับดูหน่อยนะ โอ้มาดันแช่อิ่ม 20 บาท
แช่อิ่มค่ะ20 บาท
เอา5 ถุงก็ได้ครับ
ค่ะค่ะ
มันน่าจะอร่อยดี
อร่อยค่ะ
ขายกัน2 คนเลยเหรอ
โอ้ยแล้วก็ดันได้อะเนี่ย
โอ้ยดันทั้งวันทั้งคืนละ
ดันตายฮาเลยแหละ
ดัน
วันดันตึงมันก็ดันไงอ่ะ
กินแล้วดันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยยายบอก
กินแล้ววันดันพอใจอ่ะ
ค่ะ
หวังไอ้นี้อ่ะ
เดี๋ยวผมจะกินคนเดียว4 ถุงเลยวันงั้นวันนี้
เดี๋ยวหายายช่วยผมด้วยผมดันไม่ไหวแล้ว
หรือว่าจะเอาหมดเลยเนี่ยมันช่วยดันดีเนาะพอแล้วครับแค่นี้ก็เดี๋ยวจะดันเกิน
เดี๋ยวดันเกินหน้าเกินตา
เกินได้เกินไปเนาะขอบคุณครับ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวดันดันดันแล้วมานะเดี๋ยว
จ้าถ้ากินแล้วมันดันดีผมจะมาบ่อยๆนะ กระพุนจ้า จ้า กระพงกระพุน กะปิมีกระกอกกากะ โอ้แล้วนี่ปลาอินทรีครับ ซีแดดเดียวในตู้ผมเพียบเลยอะตู้เย็นที่บ้าน พี่เคไปให้บ้างซื้อ
เก็บ ที่จริงไปถ่ายที่เขากำลังเอาขึ้นเขาพอเขาขึ้นมาเขาก็เอาเรือลงไปปล่อยต่อเลยเนาะ
เวลา ปลาอินทรี580กับปลาทูมันปลาทูเค็ม โอ้นี่ปลา
เบน
กระเบนผัดชาเธอผัดชาแบบสูตรเธอผัดก็อร่อยนะ นี่ไม่แพงนะจานละไม่กี่บาทนะครับ แต่ขี้เกียจทำพี่ซื้อไปไม่กันเละเลย นี่ช่วงนี้ใครมาได้กินปูนะครับบอกไว้ก่อน โอ้มีเห็ดด้วยมีหอยด้วยเธอ
เนี่ยค่ะจะเป็นแค่เท่านี้นะคะเนี่ย250
ไป เดี๋ยวดูก่อนโอ้ลองกองครับช่วงนี้ ลองกองทะเล โอ้ ลองกองทะเล โลเท่าไหร่ครับนี่
จ้า
โล30 โอ้30ก็โอเคนะเนี่ยเนาะ
ซื้อมาลุงเด่น
เอาดีอ่ะ
ซื้อไปฝากยายทวดหน่อย
แล้วนี่ยังเขียวอยู่นี่เอาเก็บบ้านเอากลับบ้านได้อยู่เนี่ยโอ้ยมัน
จ้าเอากลับบ้าน พี่เอาคัดหนูจะเอากลับเชียงรายสัก
เอา
เลือกเองเลยค่ะ
เอาเลือกเอง
ลูกค้าเลือก
เอาเนี่ยพวงใหญ่อย่างเงี้ยครับเอาพูใหญ่อย่างเงี้ย
อืมอ่ะ
ถูกใจลูกค้าเลย
เดี๋ยวเขาชิมดูก่อนนะว่ามัน
ไม่เอาฉ่ำนะ ถ้าฉ่ำแล้วไปถึงเชียงราย
ชิมดูก่อนว่ามันเปลือกหนาไหม
เอาไปเลยค่ะเป็นพวงนี่3 โล 100เหรอคะหนูว่าเท่าไหร่โล
โล 90ก็3 โล เธอนี่
โลละ30
เธอจะจับเงินนะพี่ว่าเธอไม่ไหวอ่ะ
ฉันไม่รู้ ฉัน
โล30 3 โล 100เหรอคะก็ดีนะเขาลดให้10 บาท
แม่ค้าบอกดีนะ
ดีนะ
ไม่ฉันไม่รู้
เสียดายเงินค่าส่งจบมหาลัยยังเลยอ่ะ
เอามาไม่รู้ก็เธอถามเองเพิ่งเดินมา ไม่เห็นเจ้าหนึ่งเขาเขียนขาย3 โล 100ไง
เอา3 โลเนาะ
เอาไหมฝากพ่อไหม
เอา6 โลเอาถุงละ3
เอา6 โล
ถุงเฮ้ยถุงละ 3 โล
เดี๋ยวฝากไว้นี่เอารถตู้มาใส่เอาได้ไหมอ่ะ
จ้ะอันนี้พี่นะเดี๋ยวพี่ไปขับรถมานะนี่มีหมึกด้วยครับเอาไปกินที่ไหนดีเนี่ยตัวเดียวเนี่ย90 บาท
เอาถุงละ3 โลก็ได้ค่ะพี่
ถุงละ 3 โล เดี๋ยวพี่สั่ง
ไปขับรถมาไป
โอเลี้ยงด้วยไปสั่งโอเลี้ยงหน่อยเดี๋ยวพี่ไปทำ โอเลี้ยงแยกถุงแยกน้ำ นี่ มาเที่ยวเท่านี้อาหารไม่แพงครับ
ปูโลเท่าไหร่คะเนี่ย
แต่ว่าของไม่เยอะแต่ว่าของไม่แพงมาไวๆหน่อย ยายเอาโอเลี้ยงยกล้อแต่ว่าขอแยกน้ำแข็งนะ
อืม
แยกน้ำกับน้ำแข็งเพราะว่าเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนค่อยกิน
จ้า
หวานน้อยใส่นมเอานมใส่ในน้ำแข็งเลยก็ได้
ซื้อมาแล้ว
จ้ะ ครับจะใส่โอเลี้ยงก็ได้หรือจะใส่ใน
จ้าจ้าใส่เลย
น้ำแข็งก็ได้
แต่หนูไม่เอาฉ่ำมากนะเดี๋ยวกลัวไปแล้วมันร่วง
เมื่อวานก็หากินโอเลี้ยงทั้งวันขับรถมาไม่มีเลยไปกินชา นะบรรยากาศเช้าๆครับ ถ้าไม่มีที่จอดก็มาจอดได้แถวหน้าเซเว่นนะแต่ช่วงนี้ที่จอดเยอะเลยครับเพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะนี่บรรยากาศอย่างนี้เลย เป็นประมงพื้นบ้านครับ มาแล้วที่นี่มีหอยหวานด้วยนะ จ้ะ นี่กิโล950โอ้ยังอร่อยเลย เมื่อวานเราซื้อกิโล400นะแต่ว่าหอยนี่หากินยากแล้วก็หวานโคตรเลยครับหอยนี่นะ อร่อยจริง วันนี้เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้ครับกิโล950ไหนๆก็ปลาอันนี้ขึ้นมาเยอะนะครับ บางคนก็เรียกปลาทรายบางคนก็เรียกปลาลากกล้วย ปลาเห็ดโคนก็ว่าไป เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะเอาไปแกงป่าบ้านพ่อสักหน่อย สดดีครับ เนื้อมันอร่อยมากนะ ปลาพวกนี้ ถ้าไปกินร้านอาหารนี่ก็ 3-4 ตัว 4 ตัวเขาก็ทอดกระเทียมมาจาน250 เห็ดโคนเห็ดโคนยังติดตาช่างตัวหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรขอบคุณครับ
ก็มีที่ใส่อ่ะ
อุ้ย
500
ไม่มีอะ
หมดเนี่ยเหมามา500
อะไรอ่ะ
ปู พอดู
เธอจะเอาไปเชียงรายโอ้ทำไมถูกจัง 500นะ
5 กิโลอ่ะเขาให้
ฮะ
เขาบอกช่วยพี่หน่อยมันก็เลยเหมามาเลยที่แรกว่าจะ
มันจะมีที่กินไหมเนี่ยปูอะไรมันถูกจัง
ไม่รู้ก็รวมมาเลย มันไม่มีที่ใส่เหรอ5 โลกว่าด้วยซ้ำเขาเอาละ500เนี่ย
5 โลกว่า500ปูแล้วมาโชว์สักตัวนี้เป็นปูอะไรของเธอเนี่ยฮะป้าย
เกรดดีอยู่ ปูนี่แหละ
ปูอะไรอะ ปูทะเลอะ
มันค้าไงเขาเอาขึ้นมาเขาค้าเขายังไม่ได้คัดไง
มันตายอะปูตายเนาะ
ไม่ตายมันดิ้นอยู่นะอยู่ในน้ำอ่ะ
หนีบมือพี่ด้วยกัน ตัวนี้ก็เป็นอยู่นะ
เป็น
ช่วงนี้ทะเลถูกมากครับ5 กิโล100
เนี่ยตัว
กิโลละ100ครับปูม้า
เนี่ยแน่นๆเลยเนี่ย
โอ้นหนักอึ้งเลยตัวนี้ตัวเมีย กิโล100ครับเอามาเที่ยวระยอง
แล้วเราใส่ถังเราไปต้องไปซื้อถังเนาะ
ก็ทำกระติกน้ำแข็งพี่ไง
เนี่ยใส่เลยเหรอ ใส่เลยเนาะ
ใส่แต่ไม่มีน้ำแข็งอย่างนี้ก็เน่าหมดแต่เธอคือเก็บไว้ไม่ได้นะคือต้องกินตรงนี้เธอแจกใครก็ได้เพราะว่าถ้าเธอเอาไปฝ่อหมด
ไม่แจกแล้วไปให้พ่อไงแล้วก็กลับเลยไม่ใช่หรอเราไปนึ่งกินบ้านพ่อแบ่ง
งั้นก็ต้องเคลียร์ตู้เย็นพี่ใหม่อ่ะ เดี๋ยวจะเคลียร์ตู้เย็นแป๊บนึงไป
เพราะว่า ซื้อไปมันถูกอ่ะซื้อไปฝาก เจ๊ พี่ๆน้องๆอยู่ตรงนั้นก็ได้ แบ่งกันกิน
คือ เคลียร์ตู้เย็นได้อีกนิดหน่อยเอาของออกจากตู้เย็นออกมาใหม่หมด
ใส่ถังนี้ได้ไหม ใส่ถังแล้วเราน็อกน้ำแข็งไว้ได้ไหม เนี่ย
ไม่ขี้เกียจไปซื้อน้ำแข็งเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ให้ อ่ะ เมื่อกี้ยกอันนี้มาหนักมาก4 กิโลแล้วเอานี่ก้อยไปเปิดประตูรถตู้อ่ะ
ฮะ
แคกเลย
นิ้วหักเหรอ
ไม่หักเคล็ด หิ้วนี่มา4 กิโลไงแล้วก็เอานี่ก้อย ไปเปิดประตูรถตู้ โอ้ ปูมา500 บาทครับ
โอ้ ไม่รู้จะไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ
แล้วในนี้ก็มีอีก2 กิโลนะในตู้เย็นเนี่ย
อ๋อนั้นปูนิ่มหนูจะเอากลับบ้านปูนิ่มน่ะ
ไป อันนี้เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเอาถุงมาใส่โซดาน้ำออกหมดก่อนเดี๋ยวต้องซื้อน้ำแข็งบดแช่นะ อันนี้ปูนิ่มเธอ
ปูนิ่มนี่อยากกลับบ้านเพราะปูนิ่มมันอร่อย
หอยเอาหอยออกเอาหอยออก ทุเรียน ปลาล่ากล้วยหมึก
เอ้า ปกติถุงเท่าอยู่นี่จะใส่ละ
ปลาทูเอาออกก่อน ปลาทู หมึกเมื่อคืนก็เหลือตัวหนึ่ง ปลาโหลด ปลาลากกล้วย
นี่นะเอาไปทำเอาไปนึ่งกินนี่ นึ่งนึ่งนึ่งเยอะๆเลย
หอยเนี่ยใส่ด้านบน
นึ่งแล้ว
อันนี้ ปูไข่เอ๋นี่ปูเนื้ออ่อน
โอ้ยาคู่
ปูนิ่ม
ยาคู่เรากินอะไรนี่
มาทะเลช่วงนี้ของไม่แพงครับ มา
ทำไมปูถูกจังเลยเนาะเมื่อก่อนเรามา300 300 500 600
เที่ยวกันเลย 500 โอ้โหข้างล่างนี่ตัวใหญ่เลยอะ นี่แหละไม่ต้องเอานะไม่ต้องเอาน้ำออกวันนั้นแหละเดี๋ยวจะเอาน้ำแข็งใส่ อันนี้ขยะที่ เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งบดใส่
รู้
โอ้เป็นๆเลยอ่ะ
ก็เป็นไงเขาขึ้นเรือมา
อันนี้ใส่ตู้เย็นได้ อันนี้เดี๋ยวซื้อน้ำแข็งบดใส่ สดมากเลยอ่ะ หอยนี่ก็ ด้านบน
วันนี้ไปกินบ้านพ่อเป็นเมนูซีฟู้ดไปเลย กินให้มัน
ไม่เดี๋ยวพี่จะไปซื้อเนื้อที่ตลาดคน เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่
นี่ทุเรียนนะเนี่ยเอาใส่ไปเดี๋ยวน้าโจ้ไปฝากน้าโจ้
เอาน้ำมาก่อนเดี๋ยวพี่จะเอาติกคืน อ่ะไปละเราสองคนขอตัวเดินทางกันก่อนเจอกันใหม่ EP หน้านะเธอ
ค่ะ
คลิปนี้ยาวพอสมควร
เห็นอะไรถูกๆนี่มันสนุกเลย
เห็นอย่างเกาเห็นอย่างเกาบัดทีนี้
แล้วเงิน <laughs> กลับไปเงินอยู่ไหนหมด
เงินทองกินกันความสัมพันธ์ยังอยู่ไป อ่ะโอเค เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปหากินข้าวก่อน
โอ้มาเที่ยวช่วงนี้สนุกมากของถูก
เนาะ